สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติดตามผลงานโสมแดงนะครับคือซึ่งเจ้าของสวนเนี่ยเอามาใช้กับ ทุเรียนนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวมีมะนาวนะครับ เรามาดูกันว่าผลงานโสมแดงเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับพี่สำเนียง
สวัสดีครับ
นะครับ คือท่านที่เอาโสมแดงมาใช้กับสวนทุเรียนนะครับนี่คือต้นทุเรียนดูเลยครับ เป็นยังไงสวนทุเรียนของท่านนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ต้นมันโทรมใช่ไหมครับ ก่อนที่จะใช้โสมแดง
ใช่ครับ มันโตมากเลย แต่ตอนนี้มัน
ครับ
ดีดีมากๆเลยครับ
ครับ
เห็นว่าตัว
มันมันมันโทรมคือมันด้วงเจาะใช่ไหมเดี๋ยวดู
ครับ
อ่า
มะพร้าวสิมะพร้าวนะครับ หลังจากที่พี่เขาใช้มะนาวนะครับ ใช้ส้มแดงกับมะนาวแล้วก็ทุเรียนแล้วก็มีมะพร้าวด้วยนะครับ นี่คือสวนมะพร้าวและผลงานโสมแดงนะครับ อ่าโสมแดงชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ใช่ไหมพี่ทั้งหมดนี้เลยใช่ไหม
ใช่เลยครับ
ทั้งหมดนี้เลยที่คือสวนพี่สำเนียง
แล้วมะพร้าวนี่พี่ฉีดยังไงพี่มะพร้าว
ก็ฉีดพ่นพ่นเขายอด
เพิ่งเข้ายอดเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อเข้ายอดแล้วก็ แล้วพี่แซมยังดูยอดมะพร้าวนี่ ภูมิใจไหมแตกต่างกันไหมกับที่ยังไม่ฉีด
โอ้แตกต่างครับ ดูใบก็รู้นะครับ
เอออ่ายอดด้วยครับนี่ดูยอดมันครับ
ใบเขียวปิ้งเลย
ครับ
อืม
ธรรมดา
อืม
ใบมันจะเหลือง
อันนี้มะพร้าวน้ำหอมเนาะ
มะพร้าวน้ำหอม
หอมหอม
ครับ
เห็นไปดูต้นนั้นที่ดูทุกต้นนี่เหมือนกันเหมือนกันเนี่ยทุกต้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ
เหมือนกันทุกต้นเลยพี่
ทุกต้นเลย
ทุกต้นเลยนะ
เนี่ยทุกต้นเลยนะใบมะพร้าวก็ก็เขียวดีเนาะ
ครับ
เห็นมะพร้าวเขียวดีเลย
นี่สวนผสมนะครับ ของนี่คือผลงานโสมแดงนะครับ
เห็นใบมะพร้าวครับ
พี่สำเนียงลองฝากให้คนที่เขาคิดจะใช้นะครับสวนมะพร้าวหรือว่าสวนทุเรียนทุกอย่างแหละครับ
ดีครับ
ฝากความมั่นใจ
ทั้ง สวนมะพร้าวหรือว่าสวนทุเรียน
ครับ
พ่นพ่นที่แรกก็ว่ามันไม่ไม่ดีเท่าไหร่พอพ่นเข้าไปแป๊บเดียวมันจะเขียวมันจะมีลูกมีนั่นออกมาให้เห็นเลย
อืม ไอ้ต้นมะพร้าวนี่พี่พ่นไปกี่รอบแล้วครับ
ก็พ่นพร้อมๆกันกับทุเรียนนะครับ
สามรอบใช่ไหม
ครับ
อืม
ระยะเวลาห่างกันไหมพี่
พ่นทุเรียนก็ประมาณสิบห้าวัน
พ่น คือพ่นพร้อมกันเลยเนาะ
สี่วันพ่นทีหนึ่ง
ครับสิบห้าวันพ่นที
ครับ
อืม
นึง
พ่นทีหนึ่ง
โสมแดงเรานี่โอเคไหม
โอเคครับ
คือมั่นใจเต็มร้อยให้คะแนนเท่า
ให้คะแนน
มั่นใจ
ไหร่ครับพี่
เต็มร้อยเลยครับ
เต็มร้อยเลยนะ
ครับ
โอ้โห สุดยอดครับนี่คือโสมแดงครับชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับขอขอบคุณนะครับบริษัทพอยน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตสินค้าดีๆอย่างโสมแดงนะครับโสมแดงอะมิโนหรือควิกมาให้เกษตรกรอย่างชาวสวนได้ใช้นะครับ ใช้โสมแดงปลดหนี้ได้แน่นอนครับขอรับรองนะครับโสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
ไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
เย้สวัสดีครับ